ฮัลโหลครับ สายนี้นะครับเอาไว้ต่อ controller นะครับ ตรงนี้ไฟออก 12 โวลต์นะครับ อันนี้เอาไว้ต่อ controller นะครับ ซึ่งสายนี้ที่ผมบัดกรีเชื่อมกันเนี่ย นี่คือขา 5 ของ RS 232 คือ ground นะครับ ส่วน 2 ขา 2 กับขา 3 ตรงนี้นะครับ เอาไปต่อเข้ากับTXRX นะครับ ที่ผ่าน Max 232 นะครับ ตัวนี้ต้องผ่าน Max 232 นะ เพราะฉะนั้นต่อเข้าบอร์ด controller ต้องผ่าน Max 232 นะครับ อาจจะสงสัยว่า Max 232 คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวจะงงนะครับ นี่ครับ Max 232 ครับ เห็นไหมครับ บนบอร์ดผมเนี่ยจะเขียนว่ามีขา 2 ขา 5 ขา 3 นะครับ ส่วนวงจรนี่เดี๋ยวผมจะส่งไปอีกทีหนึ่งนะครับ Max 232 ตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงนะครับ จากระดับแรงดัน 5 โวลต์เนี่ยให้กลายเป็น 12 โวลต์บวกลบ 12 โวลต์นะครับ เราก็เอาขา controller คือขา TXRX มาเสียบนะครับที่บอร์ด เสร็จเรียบร้อยส่งออกไปครับ เป็น RS 232 ก็จะเป็นบวกลบ 12 โวลต์นะครับไม่ใช่จู่ๆเอาตรงนี้เข้าไปเลยพังเลยนะครับ เข้า controller ตรงๆไม่ได้ต้องผ่าน Max 232 ข้อดีของตัวนี้คือนะครับสามารถที่จะใช้ controller ได้ทุกตระกูล เพราะว่าพอเราเพิ่มไอตัว Max 232 ตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวเนี้ยด้านเนี้ยที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย ถ้าเราเพิ่ม Max 22 เข้ามาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะต่อตัวบอร์ดนี้ได้ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น controller อะไรก็แล้วแต่นะครับ PIC ก็ได้ 51 ก็ได้ AVR ก็ได้นะครับ ตอนนี้หน้าที่ของคุณคือเอาสายเนี้ยนะครับ ต่อเข้ากาวอีกอันนี้ต่อเข้าขา TXRX ของ2 2นะครับ สายนี้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ ถอดออกแล้วต่อสายตัวแปลงจาก USB เป็น RS22 เสียบเข้าไปแทน เพราะฉะนั้นสายนี้ใช้กับ controller เท่านั้นนะครับ ใช้ controller เท่านั้น ใช้กับ PC ไม่ได้นะครับ ถ้าใช้กับ PC ต้องใช้สายแปลงนะครับ ซึ่งปกติจะมีกันทุกคนอยู่แล้วก็คือสายแปลง RS22 เป็น USB นะครับ แล้วตัวนี้ก็ต่อไฟเข้าไป เปิดสวิตช์เปิดปิดนะครับ จะกดปิดตรงนี้ก็ได้นะ มันมีเปิดปิดตรงนี้ด้วย ถ้าต่อ Arduino นะครับ ต่อเข้าตรงนี้ครับ มันจะมี RxTX อยู่นะครับ ต่อเข้า Arduino ได้เลย โดยไม่ต้องผ่าน Max 232 นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นไฟ 3.3 โวลต์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถต่อเข้ากับ sim900 ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่าน Max 232 สำหรับ controller ตระกูลที่มันเป็น 3.3 โวลต์นะครับ ต่อเข้าที่นี่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ